you <laughs> know, าบาลีนางโชนางุตรกาวรังพุตสา,าโพเจมะขา้าพเจ้าขอูจาซึ่งโภชนาหพรอ้อมทั้งแก่กับทังาวาและน้ำาเกรนี้แด่กบัพเทเจ้าอิมานิมะยาลาเป สคต ปูย่าตายายยาพี่สายพี่มีชีวิตก็ดีพอพี่ตบไปแลวก็ดีพราะทนสรตวสัตว์หลายใลเจ้ากรมนเวทั้หลายขอให้ท่านหลายนไม่ได้รบผลตงนี้เลย